กราบเรียนท่านประธานสภาทอล์กนะคะ ดิฉันอิงอุ้งแพเมืองกาญค่ะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมคนล่าสุดนะคะ ก็เรื่องของการโกงค่ะ จากที่ท่านหลาย ๆ ท่านได้อภิปรายไปค่ะ ดิฉันก็มีทั้งเห็นด้วยแล้วก็เห็นต่าง นะคะ ในส่วนของที่ดิฉันจะมาพูดถึงเรื่องของการโกงนี้ค่ะสำหรับประเทศของเรานะคะ ก็ไม่ได้เหมือนกับประเทศอื่น ๆ ค่ะ เพราะว่าการโกงของเรานะคะก็เป็นวัฒนธรรมเป็นแบบแผนนะคะ เนื่องจากว่ามีการโกงแบบสืบทอดต่อเนื่องกันมาแบบเรื่อยๆนะคะ แทบจะทุกหน่วยงานเลยค่ะ ที่รักษาวัฒนธรรมอันดีนี้ไว้ได้ วัฒนธรรมอันดีวงเล็บดีที่มันสืบเนื่องติดต่อกันมายาวนาน แล้วเราก็ยังไม่สามารถค่ะหา solution วิธีการแก้ไขไปได้ นะคะ โดยในแต่ละหน่วยงานค่ะ ก็จะมีการสังเกตนะคะว่ามีผู้จัดซื้อ